สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีชวดในช่วง ครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน ขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม ซึ่ง ถ้าคลิปนี้อาจจะไม่ได้กล่าวถึงคุณในช่วงเวลานี้ก็หมายความว่าคุณ มีชีวิตที่ มีความสุขมี ทุกอย่างที่ปกติดีไม่มีอะไรที่เบื้องบน ท่านต้องการที่จะสื่อสารของกับคุณในคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอให้คุณเลื่อนผ่านไปแต่ถ้าว่าคุณฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้วและถ้าคุณคิดว่า คำทำนายนี้มันอาจจะออกมาในด้านลบ แต่ก็ขอให้คุณนะมองคำทำนายนี้ไปใน ด้านบวก ว่า เบื้องบนต้องการที่จะเตือนสติคุณ ต้องการให้คุณรู้ว่าสิ่งที่ดีและร้าย ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั้น ท่านต้องการเตือนสติคุณให้คุณได้รู้ตัวก่อนให้คุณได้หาวิธีป้องกันแก้ไข กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้น ถ้าคุณดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอให้คุณนะเก็บ กด Subscribe แล้วก็ กดติดตามช่องนี้เอาไว้ เผื่อว่าวันข้างหน้าเนี่ยมีคลิปวิดีโอถัดไปคุณก็จะได้ตรวจสอบดวงชะตาของคุณ และบอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่ผู้จัดได้ทำนี้ไม่ว่าจะความหมายและคำแปลทุกอย่างเป็น คำทำนายที่ บริสุทธิ์ใจและก็ไม่มีการ อวยแล้ว พูดอะไรที่มันไม่ตรงกับความเป็นจริงเพื่อให้คุณรู้สึกดี อันนี้ไม่ใช่เจตนาของผู้จัดฉะนั้นก็ขอให้คุณน่ะมีสติ กับ การรับชมคลิปวิดีโอนี้ ในคลิปนี้ผู้จัดมองเห็นว่าคนที่เกิดในปีชวด สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นก็คือ ความทุกข์ใจแล้วก็ความกังวลใจเพราะว่าคุณได้ไพ่9ดาบบวกกับไพ่4เหรียญ แล้วก็ ไพ่1เหรียญก็เป็นสถานการณ์ที่ คุณเริ่มกังวลว่า สิ่งที่คุณมีอยู่ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องผลประโยชน์ในเรื่อง การงานการทำอะไรร่วมกับใคร รวมไปถึงในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณด้วย ที่บางครั้งเนี่ย การที่คุณน่ะมีอำนาจคุณอยู่ในสถานะที่เหมือนกับว่าได้เปรียบคนอื่น อยู่ในสถานะที่ คุณ จะสั่งหรือว่าจะทำอะไรก็ได้อะ ในสิ่งที่คุณต้องการโดยที่บางครั้งอ่ะคุณมองไม่เห็น ความรู้สึกของคนอื่นหรือบางครั้งเนี่ยการกระทำของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เห็นแก่ตัวหรือบางครั้งมีแต่เรียกร้องจน อาจจะ นำมาซึ่งปัญหากับคนรอบข้างได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งคุณก็รู้แหละ แต่คุณคิดว่า คุณได้ รับการสปอยนะหมายถึงว่าการตามใจหรือว่าคนรอบข้างที่ เขาอยู่รอบตัวคุณเนี่ยนะ เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างแหละ เพื่อเอาอกเอาใจคุณเพราะ เขาเห็นว่าคุณคือคนสำคัญ แต่ทีนี้บางครั้งเนี่ยการที่คุณไม่รู้จัก ควบคุมตัวเองหรือในเวลาเดียวกันน่ะสิ่งที่คุณได้มาเนี่ยแทนที่คุณจะหาวิธีที่จะ ให้กับในแบบเดียวกันกับคนที่เขามอบให้คุณหรือว่าจริงใจกับคุณเนี่ยแต่คุณกลับ เห็นเป็นเรื่องที่ว่า เป็นหน้าที่ของคนพวกนี้ที่จะต้องมาคอยเอาอกเอาใจหรือว่าทำตามในสิ่งที่ คุณต้องการนะ อันนี้มันเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูก ใครกระทำหรือว่าคุณเป็นฝ่ายที่ กำลังทำแบบนี้กับใครอยู่คุณต้องรู้ตัวคุณเองนะ ทีนี้ มันมีบางสิ่งที่ ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ที่ว่าคุณทำกับใครหรือว่าใครทำกับคุณเนี่ย ตอนเนี้ยคนคนนั้นนะจะเริ่ม เครียดและเริ่มหนักใจแล้วว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ย มันจะส่งผลให้กับตัวเขาในเร็วๆนี้เพราะว่าสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยมันมีไพ่The Hierophant แล้วก็ไพ่The Devil ก็หมายถึงว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยนะมันจะส่งผล แล้วก็ผลักดันให้คนที่ เขาอยู่ตรงนี้กับคุณเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นในสถานการณ์ที่บังคับ ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าคุณมีอำนาจคุณมีเงินนะคุณมีบางสิ่งที่ตอบแทนให้เขา แต่ในเวลาเดียวกันคุณก็กดขี่เขาหรือว่า ทำกับเขาเหมือนคนจนตอกหรือว่าคนไม่มีทางไปอะนะคือการที่ใครบางคนอยู่กับคุณตรงนี้หรือว่า คุณเนี่ยอยู่ตรงนี้กับเขาเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นการแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นการตอบแทนกันแต่เหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบ เพราะว่า คนที่เป็นพลังงานของคิงถือไม้เท้าเนี่ยนะ เขาถือว่าตัวเขาอะอยู่ในฐานะที่เขา ได้เปรียบเขาจะทำยังไงอะไรก็ได้แต่มาวันนี้นะ ไพ่ต้องการเตือนสติคุณว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันจะผลักดันให้คนที่เขาอยู่รอบข้างคุณเนี่ย เดินออกไปจากชีวิตคุณ เขาพยายามที่จะ หาทางไปเมื่อมีโอกาสอันเนี้ยคุณก็รู้ตัวเองนะเพราะว่าคุณได้ พลังงานของไพ่ The High Priestess แล้วก็ ไพ่ อัศวินถือถ้วยก็หมายความว่า คนที่เขาอยู่รอบข้างคุณเนี่ย ตอนนี้ คุณก็หลอกตัวเองไม่ได้หรอกว่า เขาก็เริ่มที่จะ หาทางไป นะเขาเริ่มที่จะ ผลักดันตัวเองให้ไปเจอสังคม หรือว่าไปเจอสิ่งที่ดีๆแล้วก็คิดที่จะ หลุดพ้นหาทางออกจากคุณเพราะว่า สิ่งที่คุณได้ทำกับเขาอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ คุณต้องมีสติแล้วก็ อย่าคิดว่าคำทำนายนี้มันจะไปทิ่มแทงใจคุณนะ บอกไว้ก่อนเลยว่า อันนี้คือสิ่งที่เบื้องบนน่ะ เป็นห่วงคุณแล้วก็ไม่อยากให้คุณเสียคนดีๆไป ฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะต้องมีสติในการทำตัวของคุณ ถ้าคุณคิดที่จะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการที่จะรักษา ผลประโยชน์กับคนที่คุณทำอะไรร่วมกับเขาอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยนะไม่ว่าในเรื่องธุรกิจในเรื่องการลงทุนเป็นคู่ค้าคู่ขายหรืออะไรก็แล้วแต่แล้ว คุณก็ทำร่วมกับเขามานาน ฉะนั้น คนที่ถูกกดดันเนี่ยเขาก็ไม่อยากที่จะไปจากตรงนี้ไม่อยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่แต่ว่า สถานการณ์เนี่ยมันบังคับ ก็บอกให้คุณรู้ว่าถ้าคุณเป็นคน ทำอะไรที่ไม่เกรงใจกันหรือถ้าคุณคิดว่าเป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาจะต้องทนคุณนะหรือว่าเป็นหน้าที่ของอีกฝ่ายที่เขาจะต้องเสียเปรียบเพราะคุณอยู่ในฐานะที่คุณจะต้องได้เปรียบอยู่เสมอ ก็บอกไว้เลยว่า มีบางสิ่งที่คุณจะต้องรักษานะความสัมพันธ์หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งผลประโยชน์ตรงนี้เพราะ เขาเริ่มที่จะ มองหาทางไปมองหาการเริ่มต้นใหม่แล้วเขาก็จะได้รับสิ่งนั้นด้วยเพราะว่าเป็นพลังงานของอัศวินถือถ้วย ถึงแม้ว่าคุณทำเป็นเหมือนไม่ใส่ใจนะ ถึงแม้ว่าคุณทำเป็นเหมือนว่าคุณไม่แคร์ กับคนเหล่านี้ แต่เอาจริงๆเนี่ยคุณจะถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แล้วคนที่คุณทำกับเขาเนี่ย พอเขารอดพ้นจากตรงนี้ไปเนี่ย เขาจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหเขามีความสุขมาก เขาจะได้รับการปฏิบัติที่ดี นะ เมื่อเปรียบเทียบจากการที่เขาได้อยู่กับคุณตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยพอถ้าเขาหลุดจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยนะ เขาจะไม่มีวันหวนกลับมา แล้วตัวคุณเองอ่ะจะรู้สึกไร้ค่า เพราะไม่มีใครอยู่ในเกมตรงนี้เพื่อให้คุณเนี่ยคอย เล่นเกม ผลักหัวเข้าไปผลักหัวเข้ามาเหมือนกับว่าคุณจะทำอะไรยังไงก็ได้อย่างเงี้ยนะ ทีนี้ไม่มีใครอยู่ตรงนี้ให้คุณทำแบบนี้แล้ว แล้วกลายเป็นว่าตัวคุณเองอ่ะจะรู้สึกไร้ค่า อันนี้คุณต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ถ้าคุณทำกับใครอยู่นะ คุณก็ต้องปรับเปลี่ยน หรือว่าคุณถูกใครทำก็บอกไว้เลยว่า ในเร็วๆเนี้ย คุณจะได้หลุดพ้นแล้วจากการที่ ถูก กดขี่ข่มเหง การที่คุณต้องทนอยู่ตรงนี้มานานสักพักหนึ่งเก็บเงินเก็บทองหรือว่าเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ย วันข้างหน้าเนี่ย ถ้าคุณหลุดพ้นจากตรงเนี้ย คุณก็ยืนได้ด้วยตัวคุณเอง โอกาสดีๆก็จะมีเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือ สังคมความเป็นอยู่ในรูปแบบใหม่ การช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆ ก็ขอให้คุณ โชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ